หลังจากการปฏิรูปการปกครองในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทำให้มีการรวมเมืองต่างๆเป็นมณฑลเทศาภิบาลค่ะ และหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงขึ้นครองราชย์การเสด็จเลียบมณฑลรวมทั้งการเสด็จประพาสประเทศใกล้เคียงเป็นไปเพื่อการใดเราไปหาคำตอบกันในกษัตริย์นักประชาธิปไตยตอนนี้กันค่ะ
การเสด็จเลียบมณฑล นะฮะก็คือ มันเป็นการเสด็จอย่างเป็นทางการตามพระราชประเพณี พระราชทาน พระแสงราชศัสตราเป็นสัญลักษณ์ ว่าทรงปกครองตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
พระแสงราชศัสตราประจำเมืองเนี่ยเหมือนกับว่า มีต้นเค้ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แล้ว ว่าเวลารัชกาลที่ 5 เนี่ยเสด็จไปหัวเมืองมณฑลใดเนี่ยท่านก็จะไปพระราชทานพระแสงราชศัสตราไว้ ให้เหมือนกับว่าพระราชทานพระราชอำนาจของพระองค์เนี่ยให้กับเจ้าเมืองหรือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยปกครองดูแลประชาชนค่ะ เหมือนกับว่าจะเป็นระเบียบพิธีการ ที่จะต้องมีการไปเยี่ยมเยียนราษฎร ใน แหล่งต่างๆนะคะ ทุกอาชีพเลยนะคะ เหมือนกับไปโรงทหารไปโรงเรียนไปโรงพยาบาล เพื่อไปดูแลราษฎรอย่างหนึ่งแล้วก็ไปเหมือนกับไปสำรวจพื้นที่ว่าดินแดนต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องใด
ถ้าเสด็จเลียบเนี่ยใช้เงินแผ่นดินทั้งหมด ถ้าเสด็จประพาส นั้นเนี่ย ใช้เงินแผ่นดินเฉพาะ ที่จะต้องสร้างอะไรสำหรับสมมติเป็นที่ประทับหรืออะไรที่เป็น สิ่งที่ใช้คำว่าสิ้นเปลือง ส่วน ค่าใช้สอยในพระสำนักนั้นให้ใช้เงินพระคลังทั้งที่ เงินพระคลังทั้งที่ก็คือเงินส่วนพระองค์ของผู้ที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์หมายความว่าใครก็ตามที่เป็นพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นก็เห็นได้ว่าเสด็จประพาสนั้นมีความเป็นทางการน้อยกว่าอาจจะไม่ได้ทำประกอบพระราชกิจ ที่เป็นทางการ ตลอด ในเวลาอันที่สามก็คือเสด็จแปรพระสถานก็คือเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่ประทับ เช่นเสด็จไป ประทับที่วังไกลกังวลหัวหินอย่างนี้ใช้เงินพระคลังที่ทั้งหมดก็คือเงินของผู้ที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราสังเกตได้ว่ามันมีหลักเกณฑ์อยู่นะ
แต่การที่เสด็จไปด้วยพระองค์เองเนี่ยเป็นการ สร้างความสนิทแนบชิดกับประชาชนราษฎรมากขึ้น เหมือนกับ สามารถได้เข้าเฝ้าพระองค์ได้หรือพระองค์ไม่ห่างไกลจากประชาชนสักทีเดียวนะคะอันนี้ก็มองว่า เป็นการที่ไม่ได้ละเลยประชาชน
ในขณะเดียวกันก็เพื่อที่จะได้ คุ้นเคยกับ ผู้ปกครองทั้งหลายนะซึ่งก็จะมีตั้งแต่ สมุหเทศาภิบาลซึ่งโอเคสมุหเทศาภิบาลก็ส่งไปจากส่วนกลางแต่ก็จะมี เจ้าเมือง อยู่แต่เดิมในส่วนหนึ่งซึ่งก็จะเป็นคนในท้องถิ่นตอนนั้นก็เริ่ม มี คละกันแล้วนะครับก็คือ ในบางเมืองที่มีปัญหาก็มีการเปลี่ยนแต่ในบางเมืองที่ยังมีความสามารถในการปกครองกันอยู่ก็จะมีคนในท้องถิ่นเชื้อสายของเจ้าเมืองเดิมผู้ปกครองเดิมก็ยังอยู่กันครับ แต่ในกรณีของทางเชียงใหม่ก็ยังมีเจ้านายซึ่งเป็นเชื้อสายของ ที่เรียกว่าเจ้าเจ็ดตนที่อยู่เพราะฉะนั้น การ ต้อนรับขับสู้ ทางเชียงใหม่ก็จะเห็นว่ามีเจ้านายของทางเหนือเนี่ยมาร่วมในการ ต้อนรับหรือว่าแม้กระทั่งในการฟ้อนถวายการ ต้อนรับ
มณฑลฝ่ายเหนือก็คือ ภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ มณฑลพายัพคือภาคเหนือตอนบน นะครับ มณฑลฝ่ายเหนือก็มี พิษณุโลกเป็นศูนย์กลางมณฑล พายัพก็มีเชียงใหม่ เป็นศูนย์กลาง มณฑลพายัพเนี่ยก็เพิ่งจะมารวมกับราชอาณาจักรสยามสมัยรัชกาลที่5แล้วก็ยังไม่เคยมีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงราช เสด็จไปมาก่อนเลย เพราะฉะนั้นก็เมื่อรัชกาลที่7เสด็จขึ้นครองราชย์ ก็จึงได้มีพระดำริเสด็จที่นั่นเป็นแห่งแรกในประเทศนะครับ
เพราะสังเกตว่าหลังจากที่ขึ้นครองราชย์ได้เพียงปีเศษเนี่ยก็เสด็จไปที่มณฑลพายัพก่อนนะคะเพื่อเป็นการประกาศความเป็นพระมหากษัตริย์ว่าเปลี่ยนแผ่นดินใหม่แล้วนะแล้วก็พระองค์นี้จะยินดีที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับราษฎรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ประทับใจมากก็คือว่า คนป่วยโรคเรื้อนเนี่ยสามารถเข้าเฝ้าได้ นะคะเพราะว่าท่านไปเสด็จไป พระราชทานพระราชทรัพย์ในการสร้างโรงพยาบาลที่โรคเรื้อนที่เชียงใหม่เนี่ย คนไข้โรคเรื้อนเนี่ยสามารถเข้าเฝ้าแบบระยะห่างไม่กี่เมตรเองที่ภาพยนตร์ที่เราเห็นแล้วว่าภาพถ่ายที่เราเห็นเนี่ยค่ะ คือก็สะท้อนให้เห็นน้ำพระทัยของพระองค์ว่ายิ่งเป็นคนป่วยโรคเรื้อนหรือว่าที่คนรังเกียจเนี่ยพระองค์ให้โอกาสมากเพราะยิ่งคนที่ด้อยโอกาสเนี่ยต้องได้รับโอกาสอย่างนี้
อีกอย่างหนึ่ง ที่สังเกตได้ที่เชียงใหม่มีขบวนรับเสด็จโดยช้างอะไรเยอะแยะแล้วก็มีชนเผ่าต่างๆมารับเสด็จ แล้วก็ถ้าสังเกตจากพระราชดำรัสอะไรต่างๆเนี่ยทรงยอมรับว่า มันมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมศาสนา นะครับ
คือพระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้ว่า เป็นส่วนกลางแล้วจะเหมือนเอาส่วนกลางเนี่ยไปครอบส่วนท้องถิ่นคือท่านยอมรับวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นที่เขาจะ นำเสนอไม่ว่าจะเป็นพิธีทูลพระขวัญหรือว่าการฟ้อนรับเสด็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือเหมือนกับเป็นการสร้างวัฒนธรรมที่เป็นหนึ่งเดียวแม้ว่าจะมีความหลากหลายแต่ว่าก็ยอมรับในความหลากหลายแล้วก็เหมือนกับวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะที่ควรรักษาไว้
ภายใต้พระเจ้าแผ่นดินองค์เดียวกันภายใต้กฎหมายเดียวกันแล้วก็จะทรงชักชวนให้เคารพกฎหมายให้ไม่เบียดเบียนกันให้ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ให้ข้าราชการดูแลราษฎรให้ดีอย่าไปข่มเหงราษฎร ให้ใช้พระคุณมากกว่าพระเดชอะไรพวกนี้นะครับที่ไหนที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนานก็จะทรงขอให้มีความภูมิใจแต่ว่า เรามาเชื่อมกันยังไงนะครับก็ว่าในเชิงประวัติศาสตร์มา หนึ่งตัวอย่าง มณฑลฝ่ายเหนือที่พิษณุโลก พระราชกิจที่สำคัญ ก็คือเรื่องของการเสด็จไปในการประชุมของสหกรณ์ ที่พิษณุโลกซึ่งเป็นสหกรณ์ที่ใหญ่มาก แล้วก็ทรงส่งเสริมการสหกรณ์นะฮะ ในสมัยของพระองค์เนี่ยส่งเสริมมากถึงแม้ว่าสหกรณ์จะเริ่มมาก่อนหน้านั้นแล้ว รับสั่งว่าเป็นการบำรุงทรัพย์บำรุงธรรม เพราะว่า มันคือการมาร่วมกัน เป็นสมาคมเป็นส่วนรวม นะครับที่จะช่วยเหลือกันเอง มันก็เป็นการปกครองตัวเองชนิดหนึ่งนะครับถ้าโยงกับว่าการพัฒนาประชาธิปไตยอันนี้ นอกจากนั้นเนี่ยเพื่อจะได้ทอดพระเนตรโดยพระองค์เองถึงภูมิสถานบ้านเมือง ภูมิสถานบ้านเมืองก็แปลว่า ภูมิศาสตร์และ การตั้งถิ่นฐานกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนนั่นเอง ยกตัวอย่าง พังงา ไปถึงพังงา ทำกับมงคลทูลก็บอกว่าเนี่ย ร่องน้ำมันตื้นเขิน เพราะว่าฝรั่งเอาเรือขุดแร่แล้วมัน เศษแร่มันก็ ทำให้ร่องน้ำตื้นเขินติดต่อกับภูเก็ตอะไรเขาไม่ได้ ก็บอกว่าตอนนี้ก็ ทำถนนมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจรจา กับบริษัทขุดแร่ให้เขาช่วยขุดร่องน้ำ นี่เรา ก็พอจะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่ามันเกี่ยวข้องกับการพัฒนา ประเทศยังไง
ในระยะแรก นอกจากการเสด็จเลียบมณฑลแล้ว พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังเสด็จประพาสประเทศใกล้เคียงทางใต้ของสยาม และเสด็จประพาสอินโดจีนค่ะ การเสด็จในครั้งนั้นเป็นไปเพื่อการผดุงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้แน่นแฟ้นประการใด และเป็นประโยชน์กับสยามอย่างไร
การ เสด็จหรือการไป เยือนประเทศต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นประเพณีสากลของคนที่เพิ่งขึ้นมาเป็นประมุข นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้า ได้เสด็จเลียบเสด็จประพาสในประเทศ แล้ว ก็เลยได้เสด็จไปต่างแดน ตามข้อเท็จจริง ต่างแดนที่เสด็จไปแห่งแรก ในปี 2472 ก็คือสิงคโปร์ชวาและบาหลี ซึ่งสิงคโปร์นั้นเป็นอาณานิคมของอังกฤษชวาและบาหลีเป็นอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะครับ ซึ่งก็เป็นประเทศมหาอำนาจ ที่มามีอาณานิคมอยู่ใกล้ประเทศของเรา
พระองค์ท่านก็น่าจะเสด็จไปดูการปกครองของ ดินแดนในอาณานิคมของอังกฤษแล้วก็เนเธอร์แลนด์ด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งคือการเจริญก้าวหน้าของ ประเทศนั้นนะคะที่ว่าจะมีมาให้กับอาณานิคมยังไง นะคะสังเกตว่าการที่เสด็จ ประพาสสิงคโปร์เนี่ยท่านก็จะไปดูพวก เรื่องของการศึกษาเรื่องโรงเรียนเรื่องการ อุตสาหกรรมอะไรพวกนี้นะคะโดยเฉพาะที่ชวาเนี่ยท่านไปดูเรื่องของการเพาะปลูกด้วยการปลูกชาการทำอุตสาหกรรมการทำโรงงานต่างๆดูว่าทางที่ชวาเนี่ยเขา ได้รับอิทธิพลในการที่ทางเนเธอร์แลนด์มาปกครองเนี่ยเขาได้ให้ความเจริญอะไรบ้าง
เราคงจำกันได้นะครับว่าสิงคโปร์ชวาบาหลีเนี่ยก็เป็น ตัวอย่าง ของการปกครองของต่างชาติ ที่ประสบความสำเร็จอยู่มาก ของไทยเรา รัชกาลที่ 5 ก็เสด็จประพาส สิงคโปร์ ชวาหลายครั้งนะแล้วก็เอาเรียกได้ว่า ก็หลายอย่างที่เป็นความเจริญในบ้านเมืองของเขามาปรับปรุงใช้ใน บ้านเมืองของเรา นะฮะรัชกาลที่ 7 เองก็ทรง คิดในลักษณะเดียวกัน
เพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นการเจริญพระราชมัยตรี คือความสัมพันธ์ทางทูตนั้นคือความสัมพันธ์การทูตกับฝรั่งที่เป็นเจ้าอาณานิคม นะฮะ แต่มันมีความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งซึ่ง ส่งสารต่อก็ว่าได้นะครับเช่นในชวาบาหลีในชวาก็คือสุลต่าน รัชกาลที่5เนี่ยเคยเสด็จมาแล้วทรงคุ้นเคยกับ ท่านสุลต่านท่านสุสุนันในพวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นการที่ เสด็จไปเยี่ยม เจ้าผู้ครองนคร เดิมซึ่งทางฮอลแลนด์ก็ยังรักษาไว้ให้เป็นผู้นำทางวัฒนธรรมนะฮะ การที่จะ ไปทอดพระเนตร ไปทรงทัศนศึกษาก็ได้มาดูว่าฝรั่งเขาไปทำอะไรบ้าง ในอาณานิคมเหล่านี้เผื่อว่าเราจะเอามาดัดแปลงใช้ ในประเทศของเราหรือเราไม่ควรจะเอามาใช้ ในประเทศของเรา นะครับ นั่นก็เป็นพระราชประสงค์ในการเสด็จเพราะฉะนั้นเสด็จ สิงคโปร์ชวาบาหลีนี่2 เดือนโดยเรือมันไม่ได้มีเครื่องบินวิ่งพรูดปราดกันเหมือนสมัยนี้
ถ้าเผื่อว่าเรามองดูว่า เสด็จประพาสที่ไหนที่ไหนบ้าง ก็จะพบว่าก็คือศูนย์ความเจริญของเขาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลกิจการ ทหารแม้กระทั่งสภาก็ให้ ผู้แทนพระองค์เสด็จไปทอดพระเนตรเพื่อจะดูว่า เขา เวลาที่ประชุมสภาเขาประชุมกันอย่างไร
การเสด็จอินโดจีนตอนนั้นเนี่ยคือเสด็จไปที่ประเทศกัมพูชาและก็เวียดนามนะคะแต่เวียดนามเป็นหลัก คือเสด็จไปเวียดนามถึง 25 วัน แล้วก็กัมพูชาประมาณอาทิตย์เดียวเนี่ยนะคะแต่ความจริงอินโดจีนเนี่ยมีความตั้งพระทัยที่จะเสด็จไปตั้งแต่แรกเพราะว่ามันมีความบาดหมางกันนะคะเพราะว่า อย่าลืมว่าฝรั่งเศสกับไทยเราเนี่ย มันมีปัญหาอุปสรรคตั้งแต่เรื่องของเราเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้กับฝรั่งเศสในวิกฤตการณ์รศ. 112 ตั้งแต่พระองค์ประสูติแล้วความบาดหมางนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีความหลงเหลืออยู่มันมีมรดกตกทอดทางประวัติศาสตร์เนี่ยสืบเนื่องกันมา
2436 รศ. 112 เรือรบฝรั่งเศส ขึ้นแม่น้ำเจ้าพระยามานะฮะแล้วก็ในที่สุดแล้วเราก็ต้องยอม สละ ดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงก็คือ กัมพูชาลาวนะพูดง่ายๆไปให้เขา เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่บาดหมางกันมาไม่ดีกันมาตั้งแต่สมัยนั้น แล้วก็แต่ว่าก็ค่อยๆพยายามที่จะ ทำให้มันเป็นปกติ พระราชประสงค์เท่าที่ เราทราบเนี่ย ก็คือ เป็นทีว่า อยากจะเสด็จทอดพระเนตรนครวัด แต่ว่าทางฝรั่งเศสก็บอกถ้าจะเสด็จนครวัดก็ต้องไปไส้งอนด้วยในเป็นที่ทำการของเรานะฮะของรัฐบาลอาณานิคม มันก็ยังมีปัญหาอยู่ว่าพระเจ้าแผ่นดินองค์ก่อน ของกัมพูชานั้นน่ะ ท่านเป็นผู้ที่หันไปสวามิภักดิ์ฝรั่งเศสในขณะที่ท่านเคยสวามิภักดิ์กับสยามอยู่ บังเอิญท่าน ก็สวรรคตในช่วงนั้นก็มีพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่พระเจ้ามณีวงศ์ขึ้นมา ทางฝ่ายไทยก็คงจะเป็นอภิรัฐมนตรีซึ่งเคยเป็นเสนาบดีสมัยรัชกาลที่5ก็ ยังติดอยู่กับ ประวัติศาสตร์ เก่าๆจะไปถือว่าเป็นผู้เท่าเทียมมันไม่ได้ ถ้าที่ดูก็คือพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเอง ท่านคิดว่า มันต้องผ่าทางตันไป เพราะว่า มาถึงยุคใหม่แล้ว ฝรั่งเศสก็อาจจะไม่ได้เป็น สิ่งที่เป็นอันตรายกับเรามากนักแต่ก็แล้วก็เกิดมีการเซ็นสัญญาอะไรกันขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้ทรงไว้ใจ ทั้งหมดถึงแม้ว่าท่านจะไปเรียนฝรั่งเศสมาท่านก็ไม่ได้ไว้ใจฝรั่งเศสทั้งหมด อันนี้ก็เห็นได้จากพระราชดำรัสที่ โต้ตอบกับ ทาง ผู้สำเร็จราชการของฝรั่งเศส ที่นั่นถ้าเราอ่านดีๆก็ ระหว่างบรรทัดก็กำลังบอกเอาแล้วสัญญากันแล้วนะรักษาสัญญานะอย่าเบี้ยวนะอะไรเงี้ยนะมัน มีนัยยะ อยู่เหมือนกัน ทางโน้นก็บอกว่าเนี่ยนะได้พัฒนาเศรษฐกิจอะไรด้วยกันก็บอกว่าแต่ความสัมพันธ์ที่เรามีมากับดินแดนแห่งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ ของคนเอเชียด้วยกันมาก่อนนะ <laughs> อะไรเงี้ยนะ มันมีภาษาการทูตเล่นกันไปเล่นกันมาอยู่ตรงนั้นน่าสนใจ ในที่สุด ก็แก้ปัญหาได้ ก็ดูจะเรียบร้อยแล้วก็ได้มีการทูตทางวัฒนธรรมก็ให้หลวงประดิษฐ์ไพเราะไป เรียนดนตรีเขมรไปสอนดนตรีไทยให้เขมรอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะเป็นที่มาของว่าของเขมรละอองค์เพลงพระราชนิพนธ์
นี่ในการที่ เสด็จ ประพาสทางอินโดจีน ถ้าเผื่อว่าเราไม่มองดูในกรณีของฝรั่งเศสมองดูในแง่ของตัวที่เป็นเวียดนามในตัวที่เป็นเขมรนะครับก็เป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ กับเรา อาจจะขัดแย้งกันในบางเวลาแต่ในหลายเวลา ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะครับก็เป็นการ ปูทางสำหรับในอนาคตก็ว่าได้
จากร่องรอยทางประวัติศาสตร์เราจะเห็นได้ว่าการเสด็จเลียบมณฑลในสยามและการเสด็จประพาสประเทศใกล้เคียงนั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อการแสวงหาความสุขเป็นการส่วนพระองค์แต่เป็นภาระหน้าที่ที่เกิดขึ้นในช่วงของการเปลี่ยนแปลงทั้งทางการเมืองและทางสังคมในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์นักประชาธิปไตยค่ะ